ให้โอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสทิงพระ ตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณสำนักงานการประถมศึกษา หมู่ที่ ห้า ถนนเขาแดงระโนด ตำบลจะทิ้งพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา บริหารงานโดย นางสรัญญานิยมไทย ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสทิงพระ บุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย นางประจวบสุขซุ้นสุวรรณ ครูชำนาญการ นางอมรแก้วศรี ครูชำนาญการ นางภัทรมนโลจนานันท์ ครูผู้ช่วย นางอัชราจุนวันโน บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ นางสาววิชุตาเพชรมาก นักวิชาการศึกษา นางสาวน้ำฝนอบสุวรรณ นักจัดการงานทั่วไป ตลอดจนครูอาสาสมัคร ครูกศนตำบล และครูผู้สอนคนพิการ นางรัตนาสายอ๋อง ครูอาสาสมัคร รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน ประกอบด้วยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบ คน นางสุทธิสาวีเงิน ครูอาสาสมัครกศนตำบลกระดังงา กศนตำบลกระดังงา เป็นอาคารเอกเทศ ตั้งอยู่ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลกระดังงา รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน ห้าสิบหก คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเก้า คน นางสุภัทราอ่อนคง ครูกศนตำบลวัดจันทร์ ซึ่งกศนตำบลวัดจันทร์ ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์ วัดบ่อประดู่ ตำบลวัดจันทร์ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบสี่ คน นางสาววศินีชัยมณี ครูกศนตำบลบ่อแดง กศนตำบลบ่อแดง ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์ วัดพิกุล ตำบลบ่อแดง รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเอ็ด คน นายสามารถรัตนบุปผา ครูกศนตำบลบ่อดาน กศนตำบลบ่อดาน ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์ วัดสุวรรณาราม ตำบลบ่อดาน รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบห้า คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบสอง คน นางศรีวิไลพรหมดวง ครูกศนตำบลท่าหิน กศนตำบลท่าหิน ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนวัดท่าหิน ตำบลท่าหิน รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบแปด คน นางวัฒนาชัยแก้ว ครูกศนตำบลคูขุด กศนตำบลคูขุด ตั้งอยู่ณอาคารวิจิตรธุรกิจ หมู่ที่ เจ็ด บ้านดอนคัน ตำบลคูขุด รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบสี่ คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สิบสาม คน นางสาวดารารัตน์รอดผล ครูกศนตำบลจะทิ้งพระ กศนตำบลจะทิ้งพระ ตั้งอยู่ณโรงเรียนบ้านพังเผา ตำบลจะทิ้งพระ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน ห้าสิบห้า คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเอ็ด คน ว่าที่ร้อยตรีอาริยะวาเตะ ครูกศนตำบลคลองรี กศนตำบลคลองรี ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองรี รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบ คน ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเก้า คน นางนิตยาอักษรวงศ์ ครูกศนตำบลสนามชัย กศนตำบลสนามชัย ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบ คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบ คน นางสาวนฤพร จินดารัตน์ ครูกศนตำบลดีหลวง กศนตำบลดีหลวง ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์ วัดดีหลวง ตำบลดีหลวง รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สิบเอ็ด คน นางสาวจินตนากาลสงฆ์ ครูกศนตำบลชุมพล กศนตำบลชุมพล ตั้งอยู่ณอาคารองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลหลังเก่า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลชุมพล รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบห้า คน นายชนินจินตุลา ครูผู้สอนคนพิการ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สิบสอง คน ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เก้า คน นายว Worapong Boonsang ครูผู้สอนคนพิการ รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน สิบสาม คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เจ็ด คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสทิงพระ มีคณะกรรมการสถานศึกษาจำนวน สิบ คนได้แก่ หนึ่ง นายบัณฑิตคงพันธ์ ประธานกรรมการ สอง พระครูวินัยทรนิคม โคสโก กรรมการ สาม นายชัยบูรณ์เรืองหนู กรรมการ สี่ นายหลบสุวรรณ กรรมการ ห้า นายสมพงษ์หนูสง กรรมการ หก นายกฤตินสละถึง กรรมการ เจ็ด นายพิชัยพวงแก้ว กรรมการ แปด นางสาวสุมาลีจันทโร กรรมการ เก้า นางสรัญญานิยมไทย กรรมการและเลขานุการ สิบ นางอมรแก้วศรี กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสทิงพระ มีการบริหารจัดการโดยแบ่งงานเป็น สาม ด้าน หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบแปด คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองร้อยแปดสิบสอง คน จำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบ คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการออกกำลังกาย To be Number One Dancersize จัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอสทิงพระ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบสอง คน โครงการการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมรัตนโกสินทร์ ตำบลจะทิ้งพระ โครงการเสริมสร้างวินัยจราจร เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมรัตนโกสินทร์ โครงการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองสงขลา จัดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ พิพิธภัณฑ์สถานศึกษาแห่งชาติ ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โครงการศึกษาเรียนรู้สู่แนวทางการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล จัดขึ้นเมื่อวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โครงการค่ายวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบล สิบเอ็ด ตำบล การศึกษาต่อเนื่อง โดยแบ่งเป็น การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรจิตอาสาพัฒนาชุมชน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอสทิงพระ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ สามสิบสาม คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพกายและจิตให้กับผู้สูงอายุ รุ่นที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่สอง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอสทิงพระ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ สี่สิบแปด คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลทั้ง สิบเอ็ด ตำบล โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ หกสิบหก คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยแบ่งออกเป็น รูปแบบกลุ่มสนใจ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ และศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ มีโครงการทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการดังนี้ โครงการออกแบบและบรรจุภัณฑ์อย่างง่าย กศน.ตำบลบ่อแดง สอง โครงการการทำไตปลาแห้ง กศน.ตำบลท่าหิน สาม โครงการการทำแซนด์วิชห่มผ้า กศน.ตำบลชุมพล สี่ โครงการการทำปลาส้ม กศน.ตำบลสนามชัย ห้า โครงการการทำสมุนไพรอบแห้ง กศน.ตำบลบ่อดาน หก โครงการการทำกล้วยฉาบ กศน.ตำบลคลองรี เจ็ด โครงการการทำเครื่องดื่มสมุนไพร กศน.ตำบลจะทิ้งพระ แปด โครงการการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย กศน.ตำบลดีหลวง เก้า โครงการการทำขนมปั้นสิบ กศน.ตำบลวัดจันทร์ สิบ โครงการการทำขนมก้านบัว กศน.ตำบลคูขุด สิบเอ็ด โครงการการทำน้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าว กศน.ตำบลกระดังงา การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ มีโครงการทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการการทำลากรอบเพื่อการค้า กศน.ตำบลดีหลวง สอง โครงการการทำมันกรอบหลากรส กศน.ตำบลวัดจันทร์ สาม โครงการการทำกระถางปูนเปลือย กศน.ตำบลชุมพล สี่ โครงการการทำขนมพื้นบ้าน กศน.ตำบลสนามชัย ห้า โครงการผลิตภัณฑ์จากใบตาลโตนด กศน.ตำบลบ่อดาน หก โครงการการทำน้ำพริกเพื่อการค้า กศน.ตำบลคลองรี เจ็ด โครงการการปลูกผักยกแคร่ กศน.ตำบลจะทิ้งพระ แปด โครงการการทำน้ำพริกเพื่อการค้า กศน.ตำบลกระดังงา เก้า โครงการการแปรรูปปลานิล กศน.ตำบลคูขุด สิบ โครงการการทำเกษตรอินทรีย์ กศน.ตำบลท่าหิน สิบเอ็ด โครงการการทำปลากรอบ กศน.ตำบลบ่อแดง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ ได้จัดทำโครงการลากรอบมินิ ตำบลดีหลวง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าพรีเมียมของอำเภอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้าร่วมโครงการ สิบสาม คน สาม การศึกษาตามอัธยาศัย ได้จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ห้องสมุด ณ ห้องสมุดสทิงพระ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้า คน สอง กิจกรรมห้องสมุดสาขา ณ กศน.ตำบลห้าแห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลวัดจันทร์ กศน.ตำบลจะทิ้งพระ กศน.ตำบลดีหลวง กศน.ตำบลคลองรี และ กศน.ตำบลชุมพล สาม กิจกรรม Smart Library Social Media มีการจัดกิจกรรม สอง รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การจัดกิจกรรมณห้องสมุดสทิงพระ สอง การจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสทิงพระ คือการผ่านการประเมินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้เข้ารับการประเมินเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่